คุณมากครับผอ.ทนไม่ไหวถึงกับใส่แมสไปเลยนะครับผมจังหวะนี้แล้วถอดแล้ว
ขอบคุณแม่นิดนะคะแม่นิด2,000จ้า
ถ้ารักจริงอ่ะต้องไม่ใส่แมสนะครับ
ขอบคุณนะคะ นี่ต้องแจ้งหนูหน้าไลน์นะแม่นะวันนี้หนูไม่มี
นะ แต่ใส่ก็ดีครับ
เครื่องดูนะคะเพราะว่า
นะครับเผื่อเดี๋ยว 2ขีดนะ
ทุกเครื่องไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะคะมีเครื่องหนูเครื่องเดียวที่ใช้เน็ตได้นะคะ
ผมไม่ได้กลัวเรื่องกลิ่นกลัวเรื่อง 2ขีดเฉยๆ
คุณแม
นะครับ รางวัลข่วามือครับรางวัลขวามือครับขอบคุณมากครับป๋าได้เตือนสติกัน
กันเขาชื่อกันอะไรอ่ะ 200 แม่เขาชื่ออะไรวะ
ขอบคุณครับ
กันใจ
จ้าเข้าสู่โหมดเพลงช้านะครับ
หนูลืมชื่อแม่ไปเฉยเลย หนูอ่านไม่ออกเฉยเลย
ขอโทษที่คิดถึงแม่ไทยครับเดี๋ยวร้องให้ฟังนะแม่จ๋าสักครู่นึง
อ้าวทำไมข้าวต้มมัดมาล่ะ
เดี๋ยวจบเพลงนี้ร้องให้ฟังนะแม่นะจ้า
นึกว่าจะเรียกเจ้าภาพขึ้นเวทีแล้ว เท่าไหร่ละแม่
รักเก่าข้ามกองฟางครับ
22,000 ตอนนี้ได้22,000นะคะ จะไปรู้เหรอ
รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยอ่อนอ่อน
22,000นะคะใครจะปิดเท่าไหร่ให้หนูนะคะแจ้งได้เลยนะคะ
เคียงข้างที่ใต้ใบบาง ของร่มกิ่งไผ่ เคยบางปากลวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา
รถหนูอยู่นี่แหละค่ะสีรถกระบะอยู่นี่ค่ะ
จากไปเป็น คงลืมพี่ เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่า
ไปหาค่าข้าวต้มมัดแป๊บหนึ่งนะคะ
ยามมา
ไปหาค่าข้าวต้มมัดแป๊บหนึ่งนะคะ
ลมกลิ่นเลือน
ค่าข้าวต้มมัดไหมคะค่าข้าวต้มมัดไหมคะ
ลา แต่
ตอนนี้ได้22,000ค่ะ22,000แล้วค่ะ มีค่าข้าวต้มมัดไหมคะ
ยังไม่
อ้าวจะปิดไหมเนี่ยเท่าไหร่ปิดเท่าไหร่ ยังไม่ได้ปิดแต่ตอนนี้ได้22,000โอนแล้วขอบคุณนะคะ มีใครจะให้แจ้งหนูหน้าไลฟ์นะ
ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่า ยัง
อะไรคะ
ไม่กลับ ใหญ่ ไปลา
อ๋อให้มั่นใจว่าได้ขีดเดียว โอ้ยยาตาปิดให้อ่ะ น่ารักที่สุด มองตามน้ำปลา มองตาข้าวต้มมัดเนี่ย ใช่ 3,000ยาตาให้ 3,000นะคะ ตอนนี้เป็น 25,000นะ เท่าไหร่วะ 25,000นะคะ ตอนนี้ 25,000 บาทนะคะ ไม่มีไม่มีไม่มี เมื่อกี้น้ำปลาตก ของหนูจะแรงกว่านี้นะ เออ แม่มีตังค์มาพอเหรอ แม่มีตังค์มาพอ ให้แม่อังเดินไปเลยแม่ สักครู่นะคะ ทุกคนค่าข้าวต้มมัดอยู่ที่หนูนะคะ 25,000นะคะเดี๋ยวหนูจะเอาไปให้เอง ขอบคุณแม่ยาตานะคะ ปิดให้เกลี้ยงเลยนะคะ เอาไม่เอา เอาไม่เอา ไปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่าข้าวต้มมัดอ่ะ
ค่าข้าวต้มมัดนะฮะขอบคุณครับโอ้โห
25,000นะวันเนี้ยโอ้
25,000เหรอครับ 25,000โอ้โห ไม่นับด้วยเหรอ ไม่นับหรอก25,000เขาพูดแล้วไง
เขาบอกแล้ว 25,000ไม่ต้องนับหรอก
25,000นับหน่อย
มั่นใจไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
โอ
ครบค้รับ มันเป็นภาษาจีนด้วย
ว่า ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนในไลฟ์นะคะ
อาเจ๊กหน่อซาติได้ไหม
อ่ะ
เอากลิ่นใหม่มาแล้วนะครับผมกลิ่นควันไฟนะครับ แหมชื่นใจเหลือเกินนะครับ